สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับการสปอยซีรีส์เรื่องสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ซึ่งก็มาถึงตอนจบกันแล้วนะคะ พระเอกก็กำลังจูงเจ้ากระเถิบวิ่งเล่นอยู่ ส่วนนางเอกนั้นเธอตื่นขึ้นมาก็มีเสื้อแขวนเอาไว้ และเธอก็ได้เอาเสื้อนั้นมาใส่ เธอเลยบอกกับพระเอกว่ามันสวยมาก แต่นี่มันมีความหมายว่าอะไรหรอ พระเอกก็ยังไม่ตอบ และก็บอกว่าเราไปไหว้ปู่กับย่าในวันตรุษจีนกันเถอะ ขอแค่เธอใส่เสื้อตัวนี้ไปไหว้พวกท่านก็พอท่านต้องดีใจมากแน่ๆ นางเอกเธอก็ถามเพื่อที่จะเอาคำตอบให้ได้ พระเอกก็เลยต้องยอมบอกว่า เสื้อตัวนี้มันมีความหมายก็คือลูกชาย ทางด้านเหวินร่างกับเฉิงเฉิงนั้น พวกเขาก็กำลังวิ่งไล่จับกันเหมือนเด็กๆ และทุกคนก็ได้มาไหว้ปู่กับย่าด้วยกัน พร้อมกับอวยพรให้ปู่กับย่านั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง ปู่ย่าก็ได้ให้อั่งเปากับทุกคนแบบจัดหนักกันเลย แล้วพระเอกก็ได้พานางเอกมาที่ห้องยาในบ้านนางเอกเธอนั้นก็อยากรู้อยากเห็นว่ายาพวกนี้คือยาอะไรบ้าง และก็ได้ถามกับพระเอก พระเอกนั้นเขาก็คอยตอบคำถามเธอ และก็ได้ชวนเธอมาเขียนหนังสือด้วยพู่กันดู แต่นางเอกบอกว่าเธอนั้นเขียนไม่เป็น พระเอกเลยบอกว่าเขาจะจับมือเธอเขียนเอง เขาก็ได้เขียนชื่อของนางเอก แต่นางเอกบอกว่าเขานั้นเขียนชื่อเธอผิด แต่พระเอกบอกว่าไม่ผิดหรอก ทันใดนั้นปู่ก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่าเหวินเซ่าชิงนายนี่แย่จริงๆ จงหลงยังไม่แต่งงานเลย นายเขียนชื่อเธอแบบนี้ได้ยังไง พระเอกกับนางเอกเลยรีบลงไปหาปู่ ปู่ก็เลยถามว่าเหวินชิงกับเหวินกู้คือใคร พระเอกก็เลยบอกว่าลูกชายลูกสาวของเขาที่ยังไม่เกิด ทุกคนต่างพากันตื่นเต้น พระเอกเลยบอกกับทุกคนว่าเขานั้นจะแต่งงานกับนางเอก และวางแผนจะมีลูกเอาไว้แล้ว ทุกคนต่างดีใจและช่วยกันคิดรูปแบบงานแต่งงาน และหลังจากนั้นการ์ดเชิญก็ถูกพิมพ์ขึ้นทุกคนเมื่อได้รู้ก็ต่างดีใจและก็ตื่นเต้นที่พระเอกกับนางเอกจะแต่งงานกันแล้ว พระเอกเขาก็ได้ไปที่โรงพยาบาล และก็เจอกับจงเจินที่ตอนนี้เขากำลังหาวิทยานิพนธ์จบของเขาอยู่ พระเอกก็ได้หยิบวิทยานิพนธ์ให้เขาและไม่พูดอะไร จงเจินก็เลยถามว่าเขาเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม พระเอกก็บอกว่านายลองเปิดดูหน้าสุดท้ายสิจงเจินก็ได้เปิดอ่าน ซึ่งในนั้นพระเอกก็ได้เขียนถึงคุณสมบัติของการเป็นหมอที่ดี และก็บอกกับจงเจินว่านายเรียนจบแล้ว จงเจินนั้นดีใจมากเข้าไปกอดพระเอกด้วยความดีใจ และเขาก็ได้มอบคู่มือการใช้ชีวิตคู่ พร้อมกับอวยพรให้พระเอกด้วย เมื่อวันงานใกล้จะมาถึง ทุกคนก็ได้มาช่วยกันจัดเตรียมงานแต่ง ทางด้านนางเอกเธอก็พยายามจะช่วยงาน แต่ทุกคนก็บอกว่าให้เธอนั้นอยู่เฉยๆ เธอก็เลยได้เดินมาหาพระเอกตอนนี้เขากำลังเขียนการ์ดเชิญอยู่ นางเอกก็บอกว่าพวกเขาไล่เธอออกมา พระเอกเลยบอกกับเธอว่าให้เธอนั่งกินนอนกินเพื่อรอเป็นเจ้าสาวก็พอ นางเอกเธอเลยเปิดดูรายชื่อแขกที่จะมางาน และก็ได้เห็นชื่อพี่ชายและพี่สะใภ้ของพระเอก เธอเลยถามว่าคู่นี้ใช่ไหมที่ตอนแต่งงานเจ้าสาวร้องไห้ พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งเหมือนกัน นางเอกก็บอกว่าไม่มีทางหรอก และพระเอกก็ได้ถามเธอต่อว่าเธอแอบขโมยกินลูกอมมาหรอ นางเอกเธอก็บอกว่าใช่ หอมมากใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ชิม พระเอกเลยบอกกับเธอว่างั้นฉันกินเม็ดเดียวกับเธอก็ได้ แล้วเขาก็ได้จูบนางเอกพร้อมกับกินลูกอมจากปากของนางเอกด้วย และแล้ววันแต่งงานก็มาถึง งานแต่งถูกจัดขึ้นอย่างสวยหรู แขกมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ทุกคนต่างร่วมยินดีและเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ พวกเขามีความสุขมาก และนางเอกกับพระเอกก็ได้ไปที่ต้นไทรที่เขาได้เจอกันครั้งแรก เมื่อมาถึงงานเลี้ยงที่โรงแรมตอนนี้อาจารย์ฉังกวนก็ได้มาแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วย ถึงแม้จะรู้สึกอกหักก็ตาม ทางด้านนางเอกกับพระเอกก็ได้มารอเพื่อที่จะเดินเข้างานและขึ้นเวทีพร้อมกัน ผู้จัดงานก็ได้ออกมาบอกว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เสร็จแล้วพระเอกก็บอกว่างั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนนะ นางเอกเธอก็รอคิวที่เธอต้องเดินเข้าไป แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอไม่เจอพระเอกในงาน เฉิงเฉิงก็ได้วิ่งมาบอกเธอว่าเจ้าบ่าวไปไหนอยู่ๆเขาก็วิ่งไปหลังเวที คิดว่าเขาจะมาหาเธอซะอีก นางเอกเธอเลยถามจงเจิ้น เขาก็บอกว่าพระเอกจะต้องรีบไปผ่าตัดคนไข้ที่โรงพยาบาลด่วน นางเอกเธอก็ได้แต่นิ่งและไม่พูดอะไร เฉิงเฉิงก็บอกว่างั้นเลื่อนงานแต่งออกไปก่อนไหม แต่นางเอกเธอก็ไม่ยอม เธอได้เดินขึ้นเวทีเพียงลำพังโดยไร้เงาของเจ้าบ่าว ทุกคนในงานต่างก็พากันจ้องมองมาที่เธอ และก็งงว่าทำไมเธอถึงเดินออกมาคนเดียว แล้วเจ้าบ่าวล่ะไปไหน เมื่อขึ้นเวทีนางเอกเธอก็ได้คว้าไมค์แล้วก็กล่าวขอบคุณแขกผู้ที่มาร่วมงาน และอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าวันนี้เจ้าบ่าวของเธอนั้นเขาจะต้องไปผ่าตัดคนไข้ที่โรงพยาบาล เธอนั้นไม่เคยเสียใจ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นงานแต่งของเธอก็ตาม เธอพร้อมที่จะสนับสนุนเขา พระเอกรอเธอมานานมาก และวันนี้เธอก็จะรอเขาบ้าง เธอนั้นพร้อมจับมือและเคียงคู่กับเขาตลอดไป เมื่อนางเอกพูดจบทุกคนในงานก็ต่างปรบมือ ซึ้งใจกับสิ่งที่เธอนั้นได้พูดออกมา แต่ทันใดนั้นก็ได้มีวิดีโอที่พระเอกแต่งเพลงให้กับเธอดังขึ้นมา เขาได้พูดถึงความรู้สึกที่เขานั้นมีต่อเธอมาโดยตลอด นางเอกได้ดูและก็ยิ้มออกมา และพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น ทุกสายตามองไปที่เขา เขาได้เดินมาหาเธอ และคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่นางเอกนั้นเคยทำให้กับเขา แล้วเขาก็ได้ดึงเธอเข้ามาจูบไว้ ท่ามกลางสายตาแขกในงาน เสียงปรบมือก็ดังขึ้นด้วยความดีใจ พร้อมด้วยรอยยิ้มของทุกคน หลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้เข้าไปในห้องหอ พระเอกเขาก็ได้จูบเธอ ทั้งสองได้ผูกสัมพันธ์รักกันอย่างลึกซึ้ง เช้ามาพระเอกก็ไม่ลืมทำหน้าที่สามีที่ดี ด้วยการทำอาหารเช้าให้กับภรรยากิน นางเอกเธอมีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขา เธอก็ได้เรียกพระเอกว่าที่รัก ฉันรักคุณ ทางด้านอาจารย์ฉังกวน ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดใจให้กับเพื่อนของนางเอกแล้ว เขาก็ได้ชวนเธอไปกินข้าวด้วย ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล มีหมอคนหนึ่งมาดเท่กำลังเดินมา ซึ่งเขาก็เป็นที่หมายปองของสาวๆ และเขาคนนั้นก็คือจงเจินที่ตอนนี้เขานั้นได้เรียนจบและเป็นหมอเต็มตัวแล้ว เขาก็ได้ถอดแบบจากพระเอกออกมาเป๊ะๆส่วนพระเอกเขาก็กำลังทำกับข้าวอยู่ นางเอกก็ได้มาหาและก็ได้บอกว่าวันนี้เธอมีของขวัญชิ้นใหญ่จะให้เขาด้วย พระเอกก็ได้ถามว่ามันคืออะไรหรอ เธอก็เลยบอกว่าเหวินชิงเหวินกู้ พระเอกถึงกับดีใจสุดๆ ที่เขานั้นกำลังจะมีลูกแฝดชายหญิงแล้ว และพระเอกก็ได้โทรไปบอกข่าวดีนี้กับเหวินร่าง เหวินร่างก็ได้บอกเฉิงเฉิงว่าตอนนี้พระเอกกับนางเอกนั้นกำลังจะมีลูกแฝดแล้ว เฉิงเฉิงนั้นดีใจมากๆ แล้วเหวินร่างก็ได้ถามต่อว่าเธอไม่อยากมีกับเขาบ้างหรอ แล้วเขาก็ได้คุกเข่าขอเธอแต่งงาน แล้วบอกว่าเขานั้นพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่แล้ว เฉิงเฉิงเธอก็ได้ตอบตกลง และวันเวลาก็ผ่านไป ตอนนี้นางเอกก็ได้ให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิงของเธอที่น่ารักมากๆ พวกเขากำลังวิ่งเล่นกันอยู่กับเจ้าลูกหมาตัวน้อย และก็จบลงแล้วนะคะกับซีรีส์เรื่องสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ใครอยากชมซีรีส์เรื่องอะไรกันต่อนั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้แฟนหนัง Studio ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในการสปอยซีรีส์เรื่องต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ